ครบแล้วเนาะ
เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะกำลังจะมา
ใจเย็น
เดี๋ยวจะมาทีหลังค่ะ ก็จะเป็นสโคนนะคะ มากับ soft chocolate chip cookie ค่ะ
ครับผม
ราสเบอร์รี่แจม clotted cream ค่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็น kale whisky party pie มันจะเป็นในส่วนของเนื้อนกกระทาแพรแนะนำให้ลองชิมก่อน เพราะว่าตัวนี้จะเพิ่งอบมาร้อนๆเลยค่ะ Mandarin apple juice blackcurrant juice ค่ะ บีทรูทฟัวกรามาการองนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็น king salmon crudo ค่ะ จะมากับเนื้อปูม้านะคะ เยรูซาเล็มอาร์ติโชกพานาคอตต้าค่ะ จะมากับ dry คองคอดแล้วก็อัฟริกาคาเวียร์นะคะ Green Goddess Crepe ค่ะ จะมากับแซลมอนโรลด้านบนนะคะ ถัดมาของหวานตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตทาร์ตค่ะ ด้านบนจะเป็น salted caramel แล้วก็มัสคาโพนค่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นมัทฉะสไลด์มีมัสคาโพน dry raspberry แล้วก็ก้านวานิลาแห้งนะคะ mango delish ค่ะ ช็อกโกแลต praline ค่ะ ด้านในเป็นราสเบอร์รี่นะคะ Enjoy ค่ะ
ขอบคุณครับ